ว่าไปชื่ออะไรจ๊ะ
ทิพวรรณใจสุวรรณค่ะ
ไอ้เพีย
ทิพย์สุวรรณเคยมาสื่อแล้วไม่ใช่เหรอ
ดีเซล
เปล่าค่ะว่าหนูแค่มาคุยกับหลวงพ่อค่ะยังไม่ได้สื่อใช่ค่ะ
อ๋อแค่คุยเองไหมอ่าโอเคว่ามามีปัญหาอะไรจ๊ะ
หลวงพ่อ
ปัญหาสุขภาพค่ะ
ที่เครื่องสูบน้ำเราเบนซินหรือดีเซล
ไม่ติดอีกเหรอ
ไม่ดีเซลหรือว่าเบนซิน
ดีเซลดีเซลดีเซล
อ๋อดีเซล
ดีเซลดีเซล
มี
แกแกลลอนหนึ่งตามนี้
ปวด ปวดคอบ่าไหล่สะบักมี
ปวดคอปวดบ่าปวดไหล่สะบักหลัง
สะบักซ้ายมีเสียงค่ะแล้วก็ปวดช่วงนี้
มีเสียงด้วย
ค่ะ
เป็นมากี่เดือนกี่ปี
เอ่อน่าจะสองปีได้แล้วค่ะ
เป็นมาสองปีที่ผ่านมานี้
ค่ะ
อ้าว
แล้วก็มีเลือดไหลทางทวารก็ประมาณสอง
ปัญหาอย่างอื่นมีอะไรอีกมีเลือดไหลทางทวารอีก
ค่ะ
อ่า แล้วก็มีปัญหาอะไรอีก
ติดขัดการงานการเงินค่ะ
การงานการเงินติดขัด อ้าวโอเคนี่คือปัญหาชีวิต ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการทำแท้งหรือไง
เหมือนเคยมีเพื่อนมาเล่าให้ฟังคนนึงแต่ไม่มั่นใจว่าเขาทำมาแล้วแล้วมาเล่าหรือว่าทำเสร็จไปแล้วแล้วค่อยมาเล่าอะค่ะ
ผ่านการ เอ่อผ่านการทำแท้งมาแล้วแล้วมาคุยให้ฟังทีหลัง
หนูไม่มั่นใจว่าเขาปรึกษาก่อนไปหรือเสร็จมาแล้วแล้วค่อยมาบอกเราอะค่ะ
เอ่ อ เราจำไม่ได้ว่าก่อนหรือหลังใช่ไหมที่เขามาคุยกับเราแต่มีการตายแน่นอนหนึ่งคน
ใช่ค่ะจำไม่ได้ ค่ะ
แล้วเคยอะไรไปตำหนักร่างทรง
ใช่ค่ะ
ไปเกี่ยวกับอะไรจ๊ะ
ตอนนั้นไปรักษารักษา
สอง
เขาบอก รักษาอะไรนะคะเหมือนก้อนหมดในมดลูกอะค่ะแล้วอี
เหมือน
เป็น
กรอบ
มีก้อนในมดลูกครับ
โรคอะไร
ก้อนในมดลูกเจ้าค่ะ
คือหนูปวดท้องแล้วหนูไม่รู้ว่าเป็นอะไรทีเนี้ยเขาก็เลยแนะนำให้ไป
คลอด อะไรนะ
ก้อนในมดลูกเจ้าค่ะ มีก้อนในมดลูก
มีก้อนในมดลูก
ปวดท้องเจ้าค่ะ
ที่ตำหนักทรงเป็นคนทักนะคะว่ามีแล้วเขาก็รักษาให้
แล้ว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 เธอก็ปวดจริง
ใช่หนูปวดจริงๆค่ะหนูถึงไปค่ะ
อ๋อปวดจริงเขาก็ร่างร่างทรงเขาก็รักษาให้หายจริง
ใช่ค่ะหาย
หายไปแล้ว
เขาบอกว่าหายแล้วมันก็ดีขึ้นนะคะมันก็หายปวด
อันนี้ก็ดีขึ้นอาท่านเทวดาเรื่องเด็กที่ไปเกี่ยวข้องกันการรับรู้ไม่รู้ว่าเขาไปทำก่อนหรือทำหลังแต่มีความรับรู้กันหนึ่งคน
ค่ะ
นอกนั้นก็ไปให้ ร่างทรงรักษาสุขภาพ อีกสองครั้งทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการเจ็บปวด บ่าเอวสะบักหลังคอหลังแล้วก็การงานการเงินรวมทั้งเลือดไหลออกมาด้วย จริงหรือเปล่ามีหรือเปล่าเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หนา นางคนนี้มีกรรมเก่าติดตามมา ส่วนเด็กหนาก็มีกันนั่นแหละเอออันกรรมเก่าแหละท่านหนาข้าเห็นภาพอดีตชาติมา นางเคยหนาเป็นชายก่อนนั่นแหละอันตบตีหมาตายทั้งตัวแหละท่านเอ๋ยเลือดทวารไหลเลยนั่นแหละหนอเจ็บไปหมดทั้งเนื้อตัวนั่นแหละค่ะนี่แหละหนานางเคยฆ่าสัตว์ไว้นั่นแหละ
อดีตชาติเป็นชายใจโหด
มันไม่โหดเท่าไรหรอกท่านเอ๋ยแต่ความโมโหเลยนั่นแหละนะอันยับยั้งไม่ไหวนั่นแหละค่ะเห็นว่าหมาจะดุร้ายกันนั่นแหละจึงตัดตอนด้วยตีกันแหละท่านแต่พลาดพลั้งตีมากไปเกินนั่นหนาหมาถึงต้องถึงข่าวตายนั่นแหละค่ะนั่นแหละหนาเวรกรรมหมามันยังเคืองอาฆาตแค้นใจ
อ่าไปตีหมาสะบักเขาเรียกอะไรว่าสะบักสะบอมไปเลยใช่ไหม
ฮะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยปางตายเลยนั่นแหละนะสุดท้ายจบลงด้วยการตายนั่นแหละค่ะนี่แหละนะตามส่งผลแล้วสิเอ๋ย
ดีเซล
เลือดไหลออกทางทวารทั้งหมดทั้งทวารก้นด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ไหนๆก็ทำให้สบาย
แสดงว่าตีแบบไม่ยักไม่ยั้ง อาบัดนี้แล้วเรื่องเด็กมีเกี่ยวข้องไหม
เด็กใช่ไหมท่านมีเห็นกันนั่นแหละนะเดินตามมานั่นแหละค่ะขอความเมตตาช่วยส่งเสริมหน่อยนั่นแหละ
เด็กก็มีด้วย สัตว์เก่าก็มีด้วยสุนัขตามมาอย่างชัดเจนเลยทีนี้ต้องการยังไงให้เขาอยู่ให้เขาไป
ไปค่ะ
ให้เขาไปแยกย้ายขอชดใช้จ่ายให้จบสิ้นไปเลยจะต้องทำอย่างไรบ้าง
หมาตัวนี้นะท่านเอ๋ยมีชื่อเลยไอ้แดงนั่นแหละนะ
ไอ้แดง
มันทำข้าเจ็บใจนักล่ะครับหาว่ากูเป็นหมาบ้านั่นแหละเอ๋ยกูยังไม่ได้บอกมึงสักคำว่ากูนั้นเป็นหมาบ้านี่นะอีนี่แต่ตอนมึงใจร้ายเรื่องเหรือค่ะไม่ถามกูเลยนะว่าอยากตายหรือไม่แน่
อ่าก็ไปแสดงอาการใกล้ๆบ้าหรือเปล่าเขาเลย เขาเลยตัดสินเลยว่าบ้าแน่นอน
แค่กูโซโซแค่นั้นเอ่ยผลกูเลยไม่ได้อาบน้ำบ้างนั่นนะแค่กูดูเหมือนหมาจิ้งจอกหน่อยนั่นแหละครับมึงก็หาว่ากูเป็นหมาบ้านั่นแหละเอ่ย
แสดงว่าหมาไม่ไม่อะไรไม่ปฏิบัติตัวให้ดูเป็นหมาปกติ ปล่อยตัวปล่อยใจเขาก็เลยคาดว่าเป็นหมามีภัย
มึงถึงไซต้องเป็นกรรมอย่างนี้ไงจึงต้องใช้เจอกันอีกนั่นแหละนะหากชาตินี้ไม่จบก็เจออีกชาติหน้ากูจะจองเวรมึงหาตลอดไป
ขอให้จบไม่จบ
จบค่ะ
จบแล้วพอแล้วพร้อมจ่ายอ่า
ขอทุบมันบ้างได้ไหมท่านสักครั้งสักทีนั่นแหละนะสักปากสักทึบอีกหน่อยละค่ะมันยังน้อยกว่ามันหนาทำข้าไว้นั่นเอ้ย
มันผอมแห้งแรงน้อยมันจะไม่มีแรงเดินอยู่แล้ว
ก็เหมือนข้าตอนนั้นแหละท่านผอมแห้งมันดูมันสินั่นนะมันกินยัดเข้าไปสุดโลคาก็ไม่อ้วนหรอกนะเพราะกรรมกับข้าไง
อ๋อ
ข้าก็โซก็หอมเช่นกันก็ผอมเช่นกันอย่างนี้นะใช่ว่าอยากจะทำร้ายใครเอ่ยแต่มึงเลยมองเห็นกูเป็นแค่หมามึงไม่ถามกูสักคำว่ากูบ้าจริงหรือเปล่าเอ่ยกูแค่โซแค่นี้เลยนั่นแหละนะตัดสินว่ากูเป็นเหมือนหมาบ้าเอ่ยจึงตัดสินใจเลยทุบตีให้กูนั่นถึงตาย
ก็หมาเขาเรียกอะไร หมาไม่ค่อยปกติไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอยู่ไปก็คงจะลำบากเลยตีให้ตายไปเลยตาม
ท่านส่งเสริมให้คนฆ่าหมาหรืออะไร
อันนี้คือ
ถึงเคยใช้พูดอย่างนี้แหละนะข้าเป็นหมานะท่านค่ะถึงข้าเป็นหมาก็มีหัวใจเอ่ย
อันนี้คือความคิดของเขาว่าไอเนี่ยมันคงต้องหิวตายแห้งตายเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นก็เลยเข็นฆ่าไปเลยนี่คือความรู้ของเขาความรู้สึกของเขาอ่าเพราะฉะนั้นก็หมามีกรรม ผอมแห้งแรงน้อยแล้วไปอยู่ใกล้กับคนพาลก็เลยเจ็บตัวไปตามเรื่อง อ่าบัดนี้จบเวรจบกรรมกันแล้ว พร้อมที่จะยุติยกโทษกันแล้วต้องจ่ายเท่าไหร่จ้า
มึงจ่ายกูมาเลยสามสิบวัน มึงไม่ต่อรองกูนะมึงจ่ายกูมาเลยสามสิบวัน
ทำไปเถอะ
ไม่จ่ายกูนะก็น่าเจออีกเลยชาตินี้ก็ไม่จบจะจ้องมึงจนตาย
ค่ะ
พร้อมเปล่า
พร้อมค่ะ
มันไงเดี๋ยวก็
เด็กหญิงสิบห้า
เดี๋ยวก็แห้งไปกว่านี้อีก
เดี๋ยวมันจะแห้งมากกว่านี้ท่านเอ๋ยยังดีเลยนะยังดูผิวพรรณดีบ้าง
อืม
เดี๋ยวอีกหน่อยมึงจะเกิดขี้กากขึ้นอย่างกูละ
อ๋อเป็นขี้กากด้วยหมาทั้งแห้งแล้วเป็นขี้กากด้วยใช่ไหม
ไม่ได้อาบน้ำ
เขาก็เลยรังเกียจไง
<laughs> ครับ
คนที่มันแบบว่าค้อมจะพานอยู่แล้วมันก็ จัดการให้ไปห่างเขาเรียกอะไรห่างจากหมู่บ้านห่างจากที่พักอาศัยเขาไปเลย อาเป็นว่าความบาปที่ทำไว้ในอดีตชาติพร้อมละไอ้รับกรรมไปแล้วตอนนี้ก็ขอให้จุติลงสามสิบวันแล้วเอาอะไรอีก
เดี๋ยวก็หาชื่อไม่เจอ
เอากระดูกต้มมาเลยท่านเอ๋ยหม้อใหญ่ๆเลยนั่นแหละนะมีหิวโซมานานแหละค่ะเอาแต่กระดูกนะไม่ใช่นะเอาติดเนื้อด้วย
กระดูกล้วนๆใช่ไหม
นะ
กระดูกมีติดหนังนิดหน่อย
ครับ
อ่าอ่ากระดูกติดเนื้อติดหนังหน่อย
เอากระดูกหมูหรือไก่ครับ
กระดูกกระดูกหมูก็ได้กระดูกไก่ก็ได้ให้มีเนื้อติด
เอาสองอย่างได้ไหมแล้วท่านเอ๋ย
อ่าอ่าอ่า
ดูกินเลยครั้งนี้นั่นแหละนะจะกินให้หนำใจหายหิวนั่นแหละเอ๋ย
อ่าเน้นเนื้อติดกระดูกไปซื้อมาต้มให้เขากินตามนี้
ค่ะ
เอาอะไรอีกสุนัขเอ๋ย
เอาชุดได้ไหมท่าน
ชุดอะไร
อืม อยากได้ชุดหมาแต่ท่านบอกว่าชุดขาวเนี่ย
เอาชุดขาวดีกว่า เปลี่ยนเป็นหมาเข้าวัดตามนี้
เอาชุดขาวก็ได้ท่านเอ้ย
ชุดขาว หนึ่ง
สังฆทานด้วยเลยนะนั่นนะ
แม่เขียนเยอะไปเยอะพักหนึ่งด้วยมีที่เขียนนี้
โอเคสังฆทานปล่อยสัตว์
ปล่อยสัตว์ด้วยท่านเอ้ย
เอาอะไรดีเออ
อันนี้หมา
เอาให้ผมสักห้าโล
ผมห้าโล
ปลาหมอสักสิบตัว
หมอสิบ โอเค
ชื่อไอ้แดงนะท่านเอ๋ย
สังฆทาน อุทิศให้ ไอ้แดงตามนี้
ค่ะ
จบเรื่องหมาแล้วเรื่องเด็กแท้ง อ่าหมาไปได้
ไปแล้วหรือ
เอาได้ครบแล้วนี่สังฆทานมีแล้วปล่อยสัตว์แล้ว
หาท่าน
เสื้อผ้ามีแล้วอาหารมีแล้ว
เดี๋ยวท่านมีคนเขาก็หมด
ก็หมดปัญหาแล้วอืม จบกันพร้อมจ่ายเมื่อไหร่นะ
อืม
หนูต้องเอาถ้าหนูมาหนูต้องเอาของพวกนี้มาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ทำให้เขา
มาทำ
เธอพร้อมจะมาบวชให้เขาเมื่อไหร่
มาทำที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่ก็ได้ที่ไหนก็ได้
เธอพร้อมจะถือศีลเมื่อไหร่
เพราะ
ถ้าถือศีลก่อนได้เลยหนูถือได้เลยค่ะแต่ว่าพวกเนี้ยต้องไปเตรียมมาก่อนใช่ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเดี๋ยวให้แม่เขาเดี๋ยวไปข้างหลังเดี๋ยวแม่เขา
อ๋อโอเค หนูอยู่ได้เลยค่ะ
รับสิทธิ์เลยครับ
พร้อมจะจัดให้เลย ไอ้แดงเอ๋ยหมดเวรหมดกรรมอ่าขอเชิญท่านเทวดาเอาเด็กน้อยมา
ก็รับ เริ่มพรุ่งนี้
อีกหนึ่งคน จะได้เคลียร์ปัญหาไปเลย เด็กเนาะ
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
รู้เปล่าเพื่อนน่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เพื่อนที่ไปทำแท้งรับรู้อ่ะ
ค่ะหลวงตา
เด็กผู้หญิงครับ
หนูหนูไม่รู้อืม
เขาไปเกี่ยวข้องอะไรแม่เธอก็ไปทำแท้งอีกไม่ใช่เหรอ
แม่หนูไปเองแต่เขาไปรู้เห็นทำไมอะคะ
ไปนั่งฟังเหรอ
ค่ะ
ก่อนตายหรือหลังตาย
ก่อนตายค่ะ
ก่อนตายอ่า เขาคงจะมาเล่าให้เธอฟังแหละ
อ๋อ
ปกติคนที่มันกุ้มใจมันต้องมาเล่าก่อนที่จะไปทำเลย
ครับ
ค่ะ
มันจะไปเล่าหลังทำทำไม
ใช่ค่ะหลังทางมันน่าอายแล้วค่ะ
มันอายแล้วมันไม่เล่าหรอกเอาเป็นว่ารับรู้ก็ถือว่า มีความผิด
ค่ะ
ไม่หักไม่ห้ามไปนั่งฟังอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าตามนี้ชื่ออะไรบอกมา
ชื่อนงนุชค่ะ
นงนุชเป็นหญิง
ค่ะ
นงนุชกินอะไร
กินข้าวหลวงตา
กินอะไร
หนูชอบกินข้าวต้มหนูชอบกินโจ๊กค่ะ
ต้มกระโจก
ค่ะโจ๊กใส่ไข่นะคะมีปลาท่องโกด้วยค่ะ
ต้มก็
ข้าวต้มก็ข้าวต้มปลาค่ะหรือไม่ก็ข้าวต้มกุ้งค่ะหลวงตา
อ่ะพอแล้ว
กุ้งนะคะอย่าให้มันคาวนะคะถ้าคาวหนูไม่กินนะคะ
เออเลือกกินอีกต่างหาก
ค่ะ
ไปพี่
อ้าวตามนี้
คือเขาต้องเอากุ้งไปลวกก่อนนะคะ
ทุกอย่างต้องลวกผ่านน้ำร้อนอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะต้องให้กุ้งสุกก่อนแล้วก็ไปใส่ในข้าวต้มค่ะอย่าใส่กุ้งดิบๆลงไปในข้าวต้มนะคะ
เหรอ รู้เรื่องหรือเปล่า
รู้ค่ะ
อืมค่ะ
สะอาดมากอะไม่ดีเท่าไหร่หรอก
ทำไมอะคะกินถูกศาสนาไม่ดีเหรอคะ
ดูเลย
ไม่มันมีอยู่คนหนึ่งเว้ยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาก็ต้องลวกซ้ำอีก
หนูไม่ขนาดนั้นค่ะแค่หนูไปตากแดดก่อนค่ะ
โอ้ มีอะไร มีอะไรมันก็ล้างออกแบบว่ามันกลัวเชื้อโรค คนในบ้านมันไม่เป็นใครไม่เป็นไรเลยไม่มีมีตายก่อนเพื่อนเลยมันเป็นมะเร็ง <laughs> โอ้โหมันรักคือมันกลัวเชื้อโรค
มันเป็นวิธีที่ไม่ให้ ไม่ให้กุ้งคาวอะหลวงตา
อ่าอ่าอ่า
บางคนมักง่ายล้างกุ้งเช้าเช้าเช้าแต่โดนทีมันก็เช้าน้ำเกลือแล้วค่ะ
อ่าโอเคทำให้มันพอประมาณตามนี้
เป็นไหมเป็นไหมไม่เป็นนะครับ
ค่ะ
ปล่อยสัตว์อะไร
ปล่อยค่ะหลวงตา
ว่าไป
ปล่อยปลาไหลกับปลาหมออย่างนั้นสิบตัวก็พอค่ะ
น้ำไม่สิ
ไหลหมอสิบ
ค่ะ
อย่างละ เสื้อผ้า
เสื้อผ้าค่ะ
อะไร
ขอชุดให้หนูเนียบๆหน่อยนะคะ
สังฆทาน
ชุดเนียบๆชุดอะไรดี
ค่ะ ดูดีเป็นผู้ดีอะค่ะ
ไปจัดให้เขารู้เรื่องเปล่า
รู้เรื่องค่ะ
เขารู้เปล่า
ชุดกระโปรง
ค่ะ
ชุดกระโปรงอะ
ชุดไหนก็ได้แต่ให้ดูดีค่ะไม่ใช่ตลาดนัดอะค่ะ
มันดูดี อ่าดูมีมีรสนิยมนิดหน่อย
ดูมีสกุลชาติหน่อย
เอดูชั่นก็ได้นะคะ ยี่ห้อเอดูชั่นนะคะสีชมพูก็ได้ค่ะ
เอทูแซ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ตามนี้รู้เรื่องหรือเปล่า
รู้เรื่องค่ะรองเท้าด้วยนะคะกระเป๋าด้วยค่ะ
ค่ะ
ครบชุด
หมวกด้วยค่ะจบค่ะแค่นี้แหละค่ะ
อ่า
รองเท้ากระเป๋า
อ่า
มีกระดาษซับมันหน่อยก็ดีนะคะหลวงตา
บอก
เอาเลย
ค่ะ
รักสวยรักงาม
ค่ะ
เอาเอาให้หนัก
รีบมันก็รีบมันหน่อยก็ดีนะคะ
โอ้โหเยอะเหลือเกิน
อืมหลวงตาเป็นผู้หญิงอะค่ะ ที่ก็ชื่อก็ออกดีตรงนู้น
อ่าอ่าไป
เออ
เอาไปจัดให้เขาตามนี้
ค่ะ
เป็นมัน
สังฆทานหนึ่งชุด
กระดาษมัน
เรียบร้อยไปได้
ไปแล้วนะคะ
ไปได้ไปได้เลยอย่าไปทำให้เขาเจ็บป่วยเขาจะได้ตั้งใจปฏิบัติตามนี้
หนูไม่ได้ทำค่ะ
ไอ
หมาทำ
หมาทำอย่างเดียวเลยเหรอ
ค่ะหนูนั่งดูนั่งเชียร์
อ๋อ
อืม
นั่งเชียร์
แล้วก็นั่งคุยกัน
ตรงนี้ยังไม่ตีเลยเหรอ
ยังค่ะ
ตรงนี้ยังไม่ทุบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อชี้จุด
ได้ค่ะหมาเฝ้าใหญ่เลยตั้งแต่ต้องฟ้าต้องดึงเลยค่ะ
อ่า เหรออ๋อนี่รวมหัวกัน
ค่ะ
เวรกรรมไปทำหมาไว้ก่อนตามนี้บ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะอย่าลืมของหนูนะคะหลวงตา
แน่นอนไปได้
ค่ะ